อี พี สามสิบสามนะฮะ เราได้เข้ามา นี่สวนอะไรไม่รู้ แต่สวยดีนะเพื่อนๆอืม ผมได้เดินเข้ามา ผมเข้ามาวันนี้แบบผมไม่ได้มาเล่าเรื่องพลิกชีวิตนะวันนี้ผมเข้ามาพาเพื่อนๆมาดูว่าผมได้มาเที่ยวตรงนี้ไม่รู้สวนอะไรแต่แบบ เราเซ็นเซอร์เราดียังดีอยู่ยังอะไรอยู่ เห็นอะไรสวยๆก็เดินเข้ามาได้ แบบไม่จำเป็นต้องไปอย่างงู้นอย่างนี้ เดินเข้ามาเลยเห็นอะไรสวยๆเพื่ออะไรเพื่อให้คนดูเขาดูว่าเออมันอย่างนี้นี่หว่าอย่างนี้นี่หว่าใช่ไหมเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมเดินอ้อมให้ดู เออวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันเป็นยังไงว่ามันสวยไหมอันนี้คือทด คิดว่าผมทดลองถ่ายให้เพื่อนๆดูก็ได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะผมไม่ได้ต้องการความหวังอะไร ผมมาทำให้เพื่อนๆดูว่ามันโอเคไหม ว่ามันผิดกฎหมายไหมหรืออะไรไหมเออดูแล้วกันอันไหนถูกอันไหนผิด อืม นี่เพื่อนๆมุมหลังมันก็สวย ข้างหลังก็สวย ข้างหลังนี้ก็เป็นบ้านคนอยู่นะฮะนี่มันจังหวัดยโส นี่เดิน ไม่ได้บอกว่าเราเหนือกว่าใครเหนือกว่าใครนะเพื่อนๆ เรามาทำความสุข เออ อืม นี่สวนเดี๋ยวผมเดินไล่นะเพื่อนๆนี่ รู้สึกแบบความรู้สึกผมตอนนี้มันเช้าด้วยหกโมงกว่าหรือกี่โมงกว่านี่แหละ คืออากาศมันเย็นอยู่ต่างจังหวัดเพราะคนต่างจังหวัดหนีหนีเอ้ยเพราะคนกรุงเทพหนีมาอยู่ต่างจังหวัดกันหมดเลยเพราะว่าโควิดไวรัสเออผมก็ไม่ได้รู้มาจากไหนเพื่อนๆคือผมเสพอะไรผมเสพข่าวไปด้วยผมเสพจาก Facebook มาด้วยเออ นี่ผมพูดความจริงเพื่อนๆผมไม่ได้เอาผมไม่ได้มาหลอกลวงเพื่อนๆอืม อันนี้คือความจริงความจริงที่เรารู้มา อืม นี่เพื่อนๆบรรยากาศดีถ้าใครชอบขึ้นดอยขึ้นอะไรขึ้นไปเลยขึ้นไปถ่ายนู่นถ่ายนี่เพื่ออะไรได้ได้ความสุขไม่พอได้รูปด้วยเออคิดอย่างนี้ เออ นี่ดู วิวมันสวยดีผมไม่รู้อ่ะเพื่อนๆผมไม่ผมเป็นนักกล้องผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้นอะไรนะ เนี่ยเพื่อนๆถ้ารู้อ่ะเพื่อนๆคอมเมนต์มานี่เดี๋ยวผมจิกให้ดู เนี่ยมันต้นอะไร เออ นี่เพื่อน เดินเข้าไป โอ้ผมอยู่ในเนี้ย ไม่รู้ผม เดินหลอนมาจากไหนไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆเราเข้ามาอยู่ในนี้ได้ เนี่ย งอกงอก เออ นี่ดู ดูดิเพื่อน นี่ เหมือนหล่อเลยครับเพื่อนๆ <laughs> นี่บรรยากาศเย็นๆ เข้ามาอยู่ในนี้ โอ้เย็นเย็นสบาย เย็นนะเพื่อนๆ สบายมาก ผมคิดว่าผมอยู่นี่ความคิดผมอยู่แบบผมอยากผมอยากเก็บเงินไปความคิดผมนะถ้าผมจะเที่ยวจริงชอบขึ้นไปภูทับเบิกอย่างเงี้ยเออแล้วก็ภูทับเบิกมันขึ้นไปอยู่สูงบนเขาเนี่ยแม่งเย็นมากเลยสุดยอดอันนี้แค่แบบยโสนะแบบยโสก็เย็นเหมือนกัน เออ ยโสมันก็เย็นเหมือนกันไม่ใช่ไม่เย็นเย็นเช้าๆอ่ะเตรียมไว้เลยกับฟงกาแฟเงี้ยเออกินอุ่นๆ กับพวกที่ชอบ ไปถ่ายรูปบนดอยพวกวัยรุ่นอะไรพวกเงี้ยชอบไปถ่ายบนดงบนดอยเงี้ยเออ เดี๋ยวผมบอกให้เลยคลิปนี้ผมจะตัดออกมาดีๆเลยติดตัดออกมาให้มันแบบสวยๆเลยเพื่อนๆ เออ ผมจะพยายามเพื่อตัวผมกับเพื่อนๆด้วยอืม ดู มีแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรให้ดูมากมายหรอกเพื่อนๆถ้าคนมันจะสนใจมันก็สนใจคนมันไม่สนใจมันก็ไม่สนใจหรอกผมบอกแค่นี้เออ นี่ ส่วนมากจะเป็นพวกแบบ คนที่มาดูผมนี่ส่วนมากจะเป็นพวกแบบไอ้พวก พวกศีลพวกที่อยู่ในศีลธรรมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพวกที่เข้าศีลอะไรไม่คนติดตามผมเยอะแยะเออผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เบ่งว่าแบบเฮ้ยผมผมไม่ได้เบ่งว่าเฮ้ย ต้องมีคนดูเยอะแยะนะอย่างนี้ผมไม่ได้หวังอะไรผมหวังว่าเฮ้ยทำยังไงข้างหน้าทำยังไงให้มันมีความสุขหรือว่าจะเดินไปด้วยความสุขหรือจะเดินด้วยความทุกข์แค่นั้นเองเออ มันต้องมีกันหมดแหละ เออ ผมฝากไว้แค่นี้แหละเพื่อนๆบ๊ายบาย